สวัสดีครับก็จะพามาแกะกล่องนะครับ หนังเก่าอีกเรื่องหนึ่งครับของผู้กำกับ สแตนลีย์ คูบริกแล้วนะครับ นี่เป็น 4K บวก Blu-ray นะกล่อง Steelbook นะครับ Clockwork Orange นะครับ เป็นพื้นสีขาวนะครับ ด้านข้างนะครับเขียนว่า Stanley Kubrick A Clockwork Orange นะครับของค่าย Warner นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องย่อๆนะครับ ตรงนี้บอกว่า Special Feature มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะบอกจะชมภาพยนตร์ 4K ได้ไง โดยใช้จอ 4K ที่รองรับ HDR เครื่องเล่น 4K แล้วก็สาย HDMI นะครับ ตรงนี้บอกความยาวของหนังไว้ที่ 136 นาทีนะครับ หนังแต่ปี 1971 เลยนะครับ เรื่องนี้ มาดูที่สเปคของแผ่นบ้างครับ แผ่น 4K นะครับ ภาพเป็น 2160p ระบบเสียงที่ให้ครับ เป็น DTS HD Master Audio นะครับ ไม่มีเสียงไทยนะครับ ในแผ่น 4K ส่วนซับไตเติลก็มีหลายภาษาแล้วก็ไม่มีซับไตเติลไทยด้วยนะครับ สเปคของแผ่น Blu-ray บ้างนะครับ ภาพเป็น 1080p นะครับ ระบบเสียงเป็น DTS HD Master Audio เช่นกันนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงไทย ส่วนซับไตเติลก็ไม่มีซับไทยเหมือนกันครับ เป็นซับอังกฤษนะครับ sleeve นะครับ เป็นแบบ J card นะ พับหัวด้านเดียว ส่วนด้านนี้เป็นปกหลังนะครับ เป็นด้านล่างจะเป็นเครดิตคนทีมผู้สร้างและนักแสดง แผ่นของ Clockwork Orange นะครับ แผ่น 4K นะครับ เป็นพื้นสีส้มนะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นมีอยู่ 2 วงนะครับ เป็นแผ่น 4K ที่บรรจุได้ 66 GB อีกแผ่นหนึ่งเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ พลิกดูด้านหน้าแผ่นมี 2 วงครับ เป็นแผ่น Blu-ray ที่บรรจุได้ 50 จิกนะ นี่ปกด้านในของ Clockwork Orange นะครับ อันนี้คือปกหน้าปกหลังเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็จะพามาชมด้านในของแผ่น Clockwork Orange นะครับ เริ่มที่แผ่น 4K ครับ หลังจากโหลดหน้าเมนูเข้ามาแล้วจะเจอหน้าแบบนี้ครับ มี Play มี Scene Selection มี Audio มี Subtitle นะครับ เข้ามาดูที่ Scene Selection กันก่อนนะครับ ในฉากทั้งหมดนะครับ มีอยู่ 35 chapter ความยาวอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 16 นาทีนะครับ ในระบบเสียง Audio นะครับ ขึ้นมาจะเป็นอังกฤษ DTS HD Master Audio นะครับ ไม่มีแท็กเสียงไทยให้นะครับเป็นแผ่นนำเข้านะครับ และในระบบซับไตเติลนะครับ ก็ไม่มีซับไทยเช่นกันนะครับ แต่เป็น English for the deaf and hard of hearing ก็คือภาษาอังกฤษสำหรับผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนั่นแหละครับ ส่วนตัวสุดท้ายเป็น commentary นะครับ เป็น ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของ Clockwork Orange นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของอเล็กซ์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลนะครับ ที่อยู่ในอังกฤษนะครับอเล็กซ์เป็นคนที่เสพติดความรุนแรงเพราะลูกปู่เขาครับก่อเหตุอาชญากรรมความรุนแรงต่างๆ มากมายตั้งแต่ทำร้ายคนจรจัดบ้างละ บุกเข้าไปทำร้ายเจ้าของบ้าน ข่มขืน ปล้นชิงนะครับ หรือก่อเรื่องกับกลุ่มอันธพาลกลุ่มอื่นๆนะครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่าโอ้ที่ว่าโหดร้ายจริงๆนะครับ เป็นคนที่กลุ่มที่เสพติดความรุนแรงจนกระทั่งในการครั้งหนึ่งที่อเล็กซ์และของเพื่อนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วทำร้ายเจ้าทรัพย์นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ หลังจากออกมาเขาโดนเพื่อนในกลุ่ม หักหลังนะครับ โดยทำร้ายแล้วเขาก็โดนตำรวจจับนะครับในการที่เขาเข้าเรือนจำนะครับทางรัฐบาลนะครับ โดยรัฐมนตรีนะครับเขาก็จะมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่กำลังทดลองเกี่ยวกับการปรับปรุงนิสัยของคนนะครับเขาก็เลยอเล็กซ์เลยตัดสินใจเข้าไปสู่โครงการดัดนิสัยว่างั้นเถอะ โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับอเล็กซ์โดนจับไปดัดนิสัยโดยการวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับจนกระทั่งกลายเป็นคนที่เกลียดความรุนแรงขึ้นมา ทุกครั้งที่เขาจะเข้าสู่ความรุนแรงทุกครั้งจะเกิดอาการที่เรียกว่าสำลักนะครับทำให้เขาทำความรุนแรงอะไรไม่ได้เลยอเล็กซ์จำคุกในระยะหนึ่งแล้วก็ถูกปล่อยตัวเข้าสู่สังคมนะครับ ในการกลับมาเข้าสู่สังคมของเขาก็พบว่า ทุกอย่างหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับ บ้านเขาพ่อแม่ให้ที่เอาที่เขาไปให้คนอื่นมาเช่าอยู่อาศัยมั่งอันนี้แล้วตัวเขาเองก็โดนกลายเป็นคนไร้บ้านขึ้นมา เขาพบ การตีโต้จากสังคมจากการที่เขาเป็นคนที่เป็นหัวรุนแรงมาก่อนครับ คนจรจัดทำร้ายเขาเพื่อนกลายเป็นตำรวจที่ต้องมารังแกเขาอเล็กซ์ถูกกดดันทุกอย่างทำร้ายทุกอย่างโดนเจ้าทุกเดิมเอาคืนว่างั้นเดี๋ยวง่ายๆนะครับอเล็กซ์ไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับ เป็น บทสุดท้ายของอเล็กซ์จะลงเอยยังไงนะครับ การทดลองของรัฐบาลจะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับ ท่านก็ไปชมต่อเองนะครับสำหรับคุณภาพของภาพ แผ่น 4K บอกว่ามีเกณฑ์หยาบค่อนข้างจะเยอะด้วยความที่หนัง 50 กว่าปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1971 ครับผมเกิดพอดีครับปีนั้นนะครับ โอ้ก็ถือว่า แต่ว่าปรับปรุงมาได้ค่อนข้างดีเพราะผมมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นดูนะครับ ก็สรรหาหนังที่อินดี้อาร์ตมาดูครับ ตอนนั้นก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ดูยากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถเข้าใจในเนื้อหามันได้แต่ตอนนี้ดูแล้วโอ้รู้สึกว่า สุดยอดจริงๆครับสแตนลีย์ คูบริกทำหนังได้ ประชดสังคมได้สุดๆจริงๆนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับ Digital Master Audio ด้วยความที่เดิมเป็น track mono นะครับ การแยก channel ไม่ดีเลยนะครับ เสียงกลุ่มเครือมีอาจมีเสียง โอบล้อมของเพลงคลาสสิกอยู่บ้างของบีโธเฟนนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ทำให้ภาวะโอบล้อมได้ดีดีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่า track เป็น mono เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปชมแผ่น Blu-ray บ้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นหน้าเมนูของแผ่น Blu-ray ครับหลังจากโหลดภาพเข้ามาแล้วนะครับ จะมี Play Movie มี Language มี Scene Selection Special Feature แล้วก็Warner Brother BD Live นะครับ ดูใน Language ก่อนนะครับ ภาษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ เป็น DSD Master Audio ไม่มีเสียงไทยให้นะครับ ส่วนใน Subtitle ก็เป็นซับอังกฤษนะครับ เหมือนกับตัวแผ่น 4K ในฉากนะครับมีอยู่ทั้งหมด 35 chapter เหมือนกันนะครับ ใน Special Feature นะครับ มี Commentary เหมือนกัน แล้วก็มีเบื้องหลังต่างๆ โอ้ค่อนข้าง ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีอยู่นะครับ ลองไปดูนะครับ เบื้องหลังก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักตัวก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีซับอังกฤษให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรื่องราวเรื่อง การสร้างแล้วก็เป็นทีมผู้สร้างมาให้คำบรรยายว่าไอ้เรื่องนี้เป็นยังไงโดยเฉพาะตัวนักแสดงเองหลังเนี่ยตัวอเล็กซ์เองก็หลังจากอายุเยอะตอนนี้อายุเยอะแล้วก็มาทำเบื้องหลังตัวนี้มาบรรยายอยู่ครับ ตอนที่เขาทำแสดงเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูต่อเองนะครับ สำหรับคุณภาพของภาพแผ่น Blu-ray บอกว่าโอ้เกณฑ์หยาบก็เยอะกว่านะครับ ความละเอียดก็น้อยกว่านะครับความสว่างก็สู้กับแผ่น 4K ไม่ได้ครับเป็นรองอยู่นะครับ ส่วนระบบเสียง DSC Master Audio ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ Special Feature เนี่ยก็ไปอยู่ในตัวของแผ่น Blu-ray นะครับClockwork Orange เป็นหนังเก่า 54 ปีแล้วนะครับเมื่อปี 1971 นะครับ ถือว่าเป็นหนังที่แบบ ผมมองว่าหนังล้ำมากๆนะครับ บอกในยุค 50 กว่าปีที่แล้วความคิดเขาที่จะต้องมาปรับปรุงนิสัยคนแบบนี้นะครับ แล้วทำได้ยังไงคิดได้ยังไง แล้วก็ นำเสนอในเรื่องของแง่ความโหดร้ายของจิตใจมนุษย์ความโหดร้ายของความบิดเบี้ยวของสังคมรวมถึงแฟชั่นการแต่งกายด้วยครับไม่ว่าจะเป็นโอ้ ชุดแต่งกายที่เหมือนนักกีฬาที่เอามีเป้าตุงๆใหญ่ ๆ แล้วทุกอย่างเป็นแสดงเรื่องสัญลักษณ์ทางเพศเป็น symbol ทางเพศเลยเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องเต็มด้วยฉากความรุนแรง ฉากโป๊เปลือยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีได้ชมเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันมีความรุนแรงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ฉากโป๊เปลือยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ